นี่ครับร้านเจ๊แป๊วมะม่วงน้ำปลาหวานที่ซอยเยาวราชแปลงนามไม่มีสาขา ดูน่ากินมากเลยนะเนี่ยน้ำปลาหวานเนี่ย กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย ขอชิมสักชิ้นได้ไหม ขอชิมชิ้นหนึ่ง โอ้โห เอาพอแล้วพอแล้วเอาไม่ต้อง พี่นี่สุดยอดเลย อ่ะ
แต่แต่ก็
แค่นั้นก็ได้แค่นั้นก็ได้
พริกนะ
เหรอ
มันไม่ยอมติดอ่ะ
โอเคขอบคุณครับ thanks อืม อร่อยโคตร Mango with uh shrimp paste อร่อยครับ ขอบคุณนะครับพี่
ค่ะ
เปิดมากี่ปีร้านนี้เจ๊แป๊ว
สี่สิบแล้วค่ะ
สี่สิบปี สุดยอด ขอบคุณครับ